มีตัวบอลเจ็บ ตัวนั้น
โอเคครับ วันนี้ก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆคนดูที่น่ารักทุกคน
หลบ
กันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาเล่น
โรงเรียนมัธยม
กับแชโลกอีกแล้วนะครับ มาดูกันว่าเราจะแบกเขาได้หรือเปล่านะก็อย่าลืมนะครับ ก่อนจะไปดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์
แหลกด้วยไอ้เหี้ย
กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
ได้ของมาไม่ต้องเลย
รออะไรวะนั่นน่ะ โหแค่แบตเดียวแล้วกูยังชาร์จแบตอยู่กูเลย คุณอยู่
ได้ปืนแล้ว
ไหนเดือดมึงว่าปอนไม่เห็นมีคนยิงอยู่เลย
กูไม่รู้
เออ ยิงมั่งเลย ไอ้เชี่ยกูลืมเปลี่ยนสกินสองขวบไหม ปอนตาหน้าเตือนกูด้วย
ฮะ
ตาหน้าเตือนด้วยกูจะเปลี่ยนสกินสองขวบไหม กูเอา ดีแท็กมา
มาก็ไม่รู้อ่ะ
รู้แค่นี้ว่าค้อนโกงมาก
ใช่เหรอ
ครับ โอ้ยเอเคกู
จะเอาจะเล่นไม่ให้
เออมึงเอาไป
แล้วกูไม่ได้เอาวันนี้มาทำเอาค้อนมาทำไมวะ
แต่กูว่าค้อนโกงอยู่นะยิงเป็นละร้อยอ่ะตะขั้นสาม
ไม่ใช่ค้อนอาสัตว์ไม่ใช่ค้อนนั่น
แล้วกูไม่ถึงค้อนนะไม่ได้หมายถึงค้อนธรรมดา
เอ๊ะ ตองใหม่แป๊บนึง ยิงตรงตองใหม่ไม่ขึ้นกูกดวะ
บอกแล้วพี่ชาย พี่เราไปไหนแล้วนะ ไปล่างแล้ว พี่เขาว้าไปเลยอ๋อเห็นสลิง
เอ๊ะไม่ขึ้นนะ
มึงช่วยกูดิ
ขอของหน่อย
มีตีนไหมเนี่ย เออ มันไม่ยิงกูดีเว้ยไอ้เหี้ยมันยิงมึงแทนไหม เจ็บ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 โดนไป101
ไม่
เอาพี่เอาตายตอนไหนชุบดิ
ไม่ใช่
600เด็ด
I hope this battle is as real as it feels. I've been tricked before.
อืม โทษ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 ผมช่วยยิงอยู่ ผมเจ็บแล้วตัวหนึ่งอะ
ว่า
ดาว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 
วัด
Double kill.
ตรงไอ้ตัวพันยาอยู่เห็นป่ะสิ
เห็นแล้วนะ
ที่มาได้
อยู่ข้างหน้ากู พร้อมที่ตัว มันจะไปชูเพื่อนนะ
อ่า
ที่ขอโกงแต่ โอ๊ย โอ๊ยไอ้ที่กูรู้กูตาย เดินกูวิ่งมากับระเบิดสองอัน เย้ ตกกระจายเลย ไหวแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้ตรงไหนยิงวะ ตายอ่ะ
อะไรใครยิงใครยิงใครนะ
ไม่รู้เมื่อกี้ใครโดนยิง
คุณต้องเอาไป
กูก็ไม่
พอนะ
หอนาฬิกาปะ หอนาฬิกา ไอ้ตัวโดนใหม่เว้ยเอาปะ
ทำไมรถมันติด เอ้ย ไม่
โอ้โหข้างบนเยอะข้างบนเยอะ ตัวข้างบนข้างบนเยอะมากเลย
มาแล้ว ที่
ตัวข้างบนมีปะ
ไม่รู้มันเป็น
เยอะเยอะมันเดินเยอะว่ะ มีตัวขึ้นบนบ้าน
โดดตาย
ไอ้เหี้ยที่เขาออกจากเกมไปแล้วกูกำลังจะมาชุบเลย ตอนเยอะว่ะ
จะดาวแล้วจะดาว
พบศัตรูแล้ว
กูอยู่ข้างล่างไอ้เหี้ยยิงบนบน
นะ
สวย บนบ้านเยอะพี่ ไอ้เหี้ยมันรู้บอลมันเนี่ย บอลเจ็บเจ็บเจ็บสวย มึง มาแล้ว ไอ้ร้อนเว้ยไหวไหว ไหว จ่อยวอดิ จ่อยวอดิ อ๋อ
ขอบคุณนะ
สวย
ประมาณนี้ ไหนวะ
เออดีป่ะ <laughs> ชุบกูเลย คนหมดยัง
พบศัตรูแล้ว
เดี๋ยวลงไปเก็บของ
ไปที่คลังแสง
ยัง
ดูคนไว้ในบ้านมีคนป่ะ
มีเมื่อกี้มันยิงเมื่อกี้มัน skill ใส่กูอะ
บ้านไหนวะ บ้านนี้วะ
เออ
Triple kill.
ไปไหนแล้ววะ
คิวคูลดาวน์อยู่
หนีไปได้ปะ
เมื่อกี้มัน skill ใส่ก็หายไปเลย
เดี๋ยว
เป็นไป
โอ้โหกูได้ของแล้วกูไปแล้ว หนีด้วย ตรงไหนอ๋อ
ตรงกระดาษ
ตรงไหนด้วย กูบวกนะ
ดาวหนึ่ง
ดาวดาวดาว ตอนซ่าเอ็กซ์อยู่ในระดับอะแต่ว่า ไอ้ตรงที่เราพี่ข้างหลัง กูจะรับแบบ กินเลยรออยู่ครบอยู่เนี่ย
ครับ
Quadra kill.
ข้างในมีวะมี
มี
เออ
พบศัตรูแล้ว
ชิบหายบินมาหากูแล้ว ไอ้เหี้ยมันถูกว้างว่ะ มันตายมันตายมันตายไอ้เล่นกับกูเนี่ย ปอนปอนปอนโอ้โอ้โอ้ข้างเจ็บว่ะ ไม่มีเกาะ
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
มีตัวหลังมานะ ตัวไกลตัวไกลตัวไกลตรงพี่เหรอ
ขอบคุณนะ
เข้าบ้านเข้าบ้าน ป้อนโดนตรงไหน
ได้ไหมมันอยู่ข้างเขา
เขาไหนวะ
เดินเขาเดินเขา
อ๋อนี่ครับ
ดูแล้ว
เห็นแล้ว ตัวนั้นแหละ ไม่ได้ เห็นไหม ยังแรง ไม่ได้แล้วปอเด้อโทษว่ะ
มองไม่เห็นเว้ย
อืม มองไม่เห็นด้วย ตรงพี่เอาตีขึ้นอะ ไว้
เดี๋ยวเอาคน
พบศัตรูแล้ว
ไหวชิวไหวชิว
เดี๋ยวละโอ้ยเหี้ยปืนสั้นไอ้สัตว์เอ้ย บ้าน โรงพยาบาลโรงพยาบาล มีตัวหนึ่ง
領域展開。
สวยพี่
無料空所。
มัน สวยพี่
เอ้ย
ที่ละ4-4-2ว่ะ เหี้ย
น้ำจิ้มชิป
เป็นตรงที่เขา
Rampage.
อยู่ข้างล่างหมดเลย
ข้างล่างแล้ว ข้างล่างข้างล่าง น่ะเห็นปะ
ไหนวะ หมอไม่เห็น
ผมลิงไปเดี๋ยวก็เจอไอ้ยตรงที่เขาน่ะเห็นปะหน้าเบอร์สองอะ
พบศัตรูแล้ว
กำลังไปกำลังไป
ไปเลยเอ้ยสองสองแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่
มีตัวไอ้บอสเจ็บ
โอ้โห เกมนี้คิดว่าจะไม่ได้แชมป์แล้ว โอ้โห โอเคครับสำหรับใคร ที่ดูจนจบคลิปก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
Champ. Old news.